ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มาส่งงานจูน หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ปี สองพันสิบแปด รถคันนี้ก็ได้ทำการ remap ทำท้ายรางแล้วก็ จูนสเต็ปใช้งานแอบซิ่งนะครับ เป็นไฟล์ เฉพาะทางร้านของเรานะครับ ก็จัดทรงมาหล่อๆนะครับ ยีราฟแคะนะครับ มีอุดยาจากที่อื่นมาแล้วก็ติดวัดวัดบูธจากทางร้านครับ ก็ มาดูนะครับว่าจูนอะไรให้ไปบ้างนะครับ ก็ จูนคันเร่งให้ ไวๆนะครับ คันเร่งติดติดเท้าเลยนะครับ กดหน่วงเกียร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดรอบตัดไปที่สี่พันสี่นะครับ ครับก็ จะประมาณนี้นะครับตัด ลั่นๆครับ ก็ควันสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนขับขี่กันนะครับให้เจ้าของรถขับ คันนี้ไม่ได้จูนบูทนะครับ เอาแบบที่พี่ใช้งานนะพี่ เดี๋ยวผม ครับก็จะมารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็จูนให้ครบๆนะครับ สนใจ remap กล่องหลักก็ สอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า สี่ นะครับ ช่างกิต remap นะครับ ครับสวัสดีครับ